สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ PHYSIO PODCAST นะคะ Podcast นี้นะคะ ก็จะเป็นการนำความรู้ทางกายภาพบำบัดและการดูแลสุขภาพนะคะ มาทำให้เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริงค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการวิ่งและการออกกำลังกายดูแลสุขภาพอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะนุ่นได้รับคำถามมาว่าวิ่งทุกวันอันตรายไหม เป็นอะไรหรือเปล่าถ้าจะวิ่งทุกวันนะคะ คำถามนี้นะคะ ก็นุ่นก็เคยได้รับนะคะ จากคนที่เป็นคนออกกำลังกายมือใหม่ เริ่มอยากลดน้ำหนักนะคะ อยากดูแลร่างกายตัวเอง แต่ก็กลัวว่าการที่วิ่งทุกวันเนี่ยค่ะอาจจะมีข้อเสียกับร่างกายของเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เป็นวัยทำงานแบบเราๆนะคะ แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่วิ่งอยู่แล้ว แล้วก็วิ่งทุกวันเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นห่วงว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเกิดอันตรายหรือเปล่านะคะ อาจจะเกิดหัวใจวาย heart attack ต่างๆนะคะ วันนี้เราก็มาฟังคำตอบกันค่ะ นั่นจะขออนุญาตย้อนความกลับไปนิดนึงนะคะ ว่าจากการที่เราถามว่าวิ่งทุกวันอันตรายไหมนะคะ เราไปดูกันก่อนค่ะว่าจริงๆแล้วค่ะ จุดประสงค์ที่ทุกคนเริ่มมาวิ่งเนี่ยเพราะอะไรกัน จริงๆแล้วค่ะ การวิ่งเนี่ยถ้าทุกคนที่เริ่มวิ่งจะรู้ดีค่ะ ว่าเราเริ่มวิ่งเพื่อที่จะเริ่มดูแลร่างกายตัวเอง อยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น อยากแข็งแรงขึ้น อยากลดน้ำหนักและอะไรต่างๆ ที่เป็นการดูแลสุขภาพเนี่ยเราก็เลยหันมาวิ่งกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ การวิ่งเนี่ยเป็นการดูแลสุขภาพอย่างนึงที่แนะนำให้ทำเลยค่ะ แต่แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ โดยธรรมชาติทั่วไปแล้วนะคะ การวิ่งหรือว่าการออกกำลังกายประเภท cardio ต่างๆ รวมไปถึงการปั่นจักรยาน แล้วก็กีฬาอื่นๆด้วยเนี่ยที่เป็นการทำต่อเนื่องเนาะ แนะนำนะคะ ให้ทำอย่างน้อยนะคะ สัปดาห์ละ 150 นาทีก็เพียงพอแล้วค่ะ สำหรับการดูแลสุขภาพนะคะ เราลองเอา 150 นาที 1 สัปดาห์มี 7 วัน เราลองพักสัก 3 วัน ก็เท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราวิ่งสัก 30 นาที วิ่ง 5 วันก็เพียงพอแล้วนะคะ หรือถ้าใครไม่มีเวลาเนี่ยสัปดาห์หนึ่งแบ่งแค่ 2 วัน แล้วก็วิ่งประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ได้แล้ว ในเกณฑ์นี้เนี่ยถือเป็นการออกกำลังกายทั่วไปเพื่อดูแลสุขภาพนะคะ แต่ถ้าใครนะคะมีการวิ่งเพื่อที่จะแข่งขัน อยากไปมาราธอนอยากไปฮาล์ฟมาราธอนนะคะ แน่นอนค่ะว่าเวลาในการฝึกซ้อมและเวลาในการออกกำลังกายเนี่ยจะต้องมากกว่า 150 นาทีต่อสัปดาห์แน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเป้าหมายของเราเริ่มเปลี่ยนจากการวิ่งเพื่อสุขภาพที่ดีเนี่ยเป็นการเริ่มเอาชนะตัวเอง เริ่มอยากมีการแข่งขันมากขึ้น สิ่งที่จะตามมาแน่นอนค่ะ ก็คือการที่เราใช้ร่างกายมากกว่าปกตินั่นเอง เมื่อเราใช้ร่างกายมากกว่าปกติแล้วเนี่ยค่ะ ก็คือการเตรียมพร้อมร่างกายให้มากกว่าปกติด้วย คนทั่วไปอาจจะวิ่งเฉยๆหรือออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะ แต่ถ้าใครอยากเริ่มไปฮาล์ฟมาราธอน อยากเริ่มไปวิ่งมาราธอนแล้วเราก็แนะนำนะคะว่าให้เตรียมร่างกายของเราให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่จะต้องมารองรับการวิ่งของเราในระยะเวลาที่นาน ความอึดทนทานของกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะใช้การ weight training เนาะ หรือว่าออกกำลังกายอื่นๆผสมผสานไปด้วยค่ะ รวมถึงการดูแลปัจจัยการนอนหลับพักผ่อน การดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ เพราะเราเสียเหงื่อมากกว่าคนอื่นเนาะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือปัจจัยเรื่องของอาหารนั่นเองค่ะ ส่วนมากที่เราเจอนะคะ นักวิ่งเนี่ยจะมาพร้อมกับการดูแลสุขภาพ แล้วก็พยายามลดน้ำหนักอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ หลายๆคนเป็นใช่ไหมคะ นักวิ่งเนี่ย ก็เลยจะกลายเป็นว่าเราเป็นคนที่ออกกำลังกายเยอะใช้พลังงานเยอะเพราะเราวิ่งใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยตื่นเช้ามาคนอื่นเพิ่งจะตื่นยังไม่ทันได้กินข้าวเลยใช่ไหมคะ แต่นักวิ่งส่วนใหญ่เนี่ยตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้ามาวิ่ง 6 โมงเช้าเนี่ยก็เผาผลาญไปได้แบบ 500-600 แคลแล้วก็คือแบบประมาณ ถ้าอาหารคลีนก็คืออาหารคลีน2มื้อได้เลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักวิ่งเรามีการใช้พลังงานมากกว่าคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นอะแนะนำให้มีนักโภชนาการดูแล หรือว่าถ้าใครดูแลตัวเองได้มีความรู้ด้านโภชนาการที่ศึกษามาแล้วเนี่ยก็แนะนำนะคะว่าให้ทานอาหารให้เพียงพอ ไม่อย่างนั้นเนี่ยร่างกายของเราจะเกิดภาวะขาดสารอาหารและก็เครียดสะสมค่ะ ซึ่งภาวะขาดสารอาหารไม่ได้ทำให้เราดูผอมนะคะ แต่มันเป็นภาวะที่ร่างกายของเราเนี่ยขาดแคลนสารอาหารทำให้การซ่อมสร้างซ่อมแซมของเราช้าลงค่ะ อาจจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมากขึ้น หรือมีอาการบาดเจ็บที่เป็นๆหายหายช้านะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เกิดจากสารอาหารที่ไม่เพียงพอด้วยค่ะ แต่อีกปัจจัยที่สำคัญสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือคนที่วิ่งแล้วเกิดอันตรายเนี่ย ที่มักจะวิ่งทุกวันเนี่ยค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งของการวิ่งก็คือ ถ้าในวัยทำงานนะคะ เราจะรู้กันว่าการวิ่งเนี่ยคือการช่วยลดความเครียดได้อย่างดีเลยค่ะ คนอีกกลุ่มนึงนะคะ ส่วนมากจะเป็นกลุ่มคนทำงานหนัก หรือว่าแบบคนที่แบบเอาจริงเอาจัง หรือผู้บริหารนิดนึงนะคะ ก็จะใช้การวิ่งเพื่อเป็นงานอดิเรกคลายความเครียดและอยู่กับตัวเองนะคะ แต่การวิ่งในขณะที่ร่างกายไม่พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียดสูงเกินไป ร่างกายตึงรั้งเกินไปนะคะ แล้วก็วิ่งเร็วเกินไปนะคะ จากความเคยชิน ไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยนะคะ จากการที่เราไม่ได้โฟกัสร่างกายตัวเองพอสมควรนะคะ ก็ทำให้มีนักวิ่งเนี่ยเสียชีวิตจากปัญหาเนี้ยเป็นจำนวนมากเลยค่ะ แนะนำนะคะ ถ้าใครที่วิ่งทุกวันเพื่อที่จะใช้การวิ่งคลายความเครียดนะคะ อย่าลืม balance ในเรื่องของการนอนหลับเป็นส่วนสำคัญนะคะ เพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟู การดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ แล้วก็การทานอาหารให้เพียงพอค่ะ และอย่าลืมยืดเหยียดร่างกายนะคะ เพราะบางทีเนี่ยการที่ร่างกายเราตึงมากๆ เครียดมากๆ แล้วเราไปวิ่งหนักๆเพิ่มเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้ร่างกายของเราเพิ่มความเครียดสะสมไปอีก ก็จะมีในเรื่องของภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ หรืออาการวูบในนักวิ่งนะคะ ถ้าใครเริ่มมีอาการเหล่านี้บอกเลยนะคะ ว่ามันคืออาการที่ไม่ปกติ แนะนำให้กลับมา balance สารอาหาร การนอนหลับ และการยืดเหยียดให้ดีก่อนนะคะ ถ้าร่างกายเราตึงเกินไปเนี่ย หัวใจก็สูบฉีดไม่ไหว ก็ทำให้เกิดอาการวูบได้เหมือนกันค่ะ หรือถ้าใครกังวลสำหรับปัญหานี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาปรึกษากับพวกเรานะคะ หรือว่าปรึกษากับแพทย์ตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อความสบายใจ แล้วก็วางแผนดูแลสุขภาพกันให้ยาวๆนะคะ โดยสรุปนะคะ การวิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แนะนำให้ทำนะคะ สามารถทำได้ประจำทุกวันเลยค่ะ แต่อย่าลืมเตรียมร่างกายให้พร้อมด้วยนะคะ อย่าหักโหมเกินไปนะคะ ถือว่ากายภาพขอ แล้วเจอกันใหม่พอดแคสต์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ